สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเครื่องทำน้ำแข็ง 2 รุ่นค่ะ ก็คือรุ่น 13F Windows แล้วก็รุ่น 20AF ค่ะ โดยรุ่นแรกนะคะ รุ่น 13F Windows จะสามารถทำน้ำแข็งได้ทั้งหมด 25 กิโลกรัมต่อวันค่ะ ใน 1 รอบนะคะ จะสามารถผลิตน้ำแข็งอยู่ในระยะเวลาอยู่ที่ 15 นาทีค่ะ โดยถังของเครื่อง 13F Windows นี้นะคะ ก็จะมีถังความจุอยู่ที่ 1.3 กิโลกรัม โดยถังนี้นะคะ เมื่อตีเป็นแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ก็จะได้ประมาณ 5 แก้วค่ะ โดยน้ำแข็งที่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำแข็งก้อนสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด2คูณ2คูณ2เซนติเมตรค่ะ ขนาดของเครื่องนะคะ ความกว้างคูณความยาวความสูงอยู่ที่ 38คูณ27คูณ38เซนติเมตรค่ะ โดยวัสดุที่ทำนะคะ ก็จะทำมาจากสแตนเลสค่ะ รุ่น 13F Windows นะคะ จะมีทั้งหมด 2 สีค่ะ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ โดยรุ่นที่ได้เอามารีวิวนะคะ จะเป็นรุ่นตัวอย่างของรุ่นสีดำค่ะ รุ่น 13F Windows นี้นะคะ จะสามารถเติมน้ำได้ทั้งหมด 1 แบบก็คือสามารถเติมน้ำจากฝาปกติได้เลยค่ะ น้ำก็จะไหลสู่บล็อกน้ำแข็งแล้วก็ทำการผลิตน้ำแข็งเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะทางร้านมีการสามารถ modify เครื่องทำน้ำแข็งรุ่น 13F ให้สามารถต่อกับเครื่องกรองน้ำได้ค่ะ แต่จะมีค่าใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ และรุ่นนี้นะคะ หน้าจอนะคะจะมีทั้งหมด 4 ปุ่มคือปุ่ม time ปุ่ม on off แล้วก็ปุ่มบวกลบค่ะ โดยปุ่ม time นะคะจะเป็นปุ่มที่คอยกำหนดเวลาเปิดปิดของเครื่องค่ะ แต่หากว่าต้องการที่จะล้างเครื่องนะคะ สามารถกดปุ่ม time ทิ้งไว้ 5 วินาทีก็จะมีการล้างเครื่องโดยอัตโนมัติค่ะ ส่วนปุ่ม on off นะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องก็ตามชื่อของมันเลยค่ะ แล้วก็ปุ่มบวกลบก็จะเป็นปุ่มที่เพิ่มขนาดของน้ำแข็ง หรือว่าลดขนาดของน้ำแข็ง โดยน้ำแข็งเครื่องนี้นะคะ สามารถปรับขนาดได้ถึง 13 ระดับ ตั้งแต่ระดับ-6 ไปถึงระดับบวก 6 เลยค่ะ ค่ะ ส่วนรุ่น 20AF นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติแล้วก็ฟังก์ชันเหมือนกับเครื่อง 13F ทุกอย่างเลยค่ะ ต่างกันเพียงแค่ว่าเครื่อง 20AF อะค่ะ สามารถเติมน้ำได้ 2 แบบ ก็คือเติมจากฝาปกติ หรือว่าลูกค้าจะใช้ถังน้ำขนาดเล็กประมาณ 6 ลิตร มาวางไว้เพื่อประหยัดเวลาในการเติมน้ำบ่อยๆ ได้ค่ะ โดยฟังก์ชันการเปิดปิดเครื่องหรือว่าตั้งเวลาเครื่องก็จะเหมือนกับเครื่อง 13F ทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะการทำความสะอาดเครื่องนะคะ แนะนำว่าควรทำความสะอาดเครื่อง โดยล้างตะกันด้วยผงล้างตะกันทุกๆ 1-2 เดือนค่ะ เพื่อป้องกันตะกันไปอุดตามท่อส่งน้ำต่างๆ แล้วก็ป้องกันการที่ปั๊มจะมีปัญหาในอนาคตด้วยค่ะการเช็ดถูบริเวณเครื่องเพื่อทำความสะอาดเครื่องแล้วก็ปล่อยระบายน้ำที่อยู่ในเครื่องทุกๆ 1 อาทิตย์ เพื่อป้องกันความเมือกแล้วก็ป้องกันตะกันในเครื่องด้วยค่ะ เมื่อใช้งานครบ 6-12 เดือนแล้วนะคะ ลูกค้าควรที่จะดูแลตรงคอยล์ร้อนโดยการใช้เดโวเป่าหรือว่าใช้แปรงเพื่อทำความสะอาดตรงคอยล์ร้อนได้ค่ะ ก็จะยืดระยะเวลาในการใช้งานได้อีกยาวนานเลยค่ะ ข้อดีของการซื้อเครื่องของเรานะคะ ก็คือน้ำแข็งสะอาด เปิดปิดเครื่องได้ตามความต้องการ ประหยัดเวลาในการซื้อน้ำแข็งบ่อยๆ แล้วก็ลูกค้าสามารถใช้น้ำแข็งได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ค่ะการรับประกันนะคะ ก็จะมีการรับประกันทั้งหมด 2 แบบก็คือ 1 การรับประกันแบบคอมเพรสเซอร์ทั้งหมด 3 ปี แล้วก็ 2 ก็คือการรับประกันความผิดพลาดจากการผลิตของโรงงาน 1 ปี โดยลูกค้าจะต้องทำตามคู่มือที่ทางร้านแนบไปให้นะคะ จะไม่รวมการรับประกันส่วนของอุบัติเหตุ หรือว่านอกเหนือจากที่ทางร้านชี้แจงไปค่ะ อันนั้นก็จะไม่อยู่ในการรับประกันค่ะ ค่ะในส่วนของการดูแลลูกค้านะคะ ลูกค้าที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ หากเครื่องมีปัญหาภายใน 7 วันนะคะ ทางร้านก็จะวิดีโอคอลไปหาลูกค้าเพื่อลูกค้าแก้ปัญหาเองได้หรือว่าแก้ปัญหาเองไม่ได้ ถ้าส่วนไหนที่ลูกค้าแก้ปัญหาเองได้ก็จะแนะนำแล้วก็ให้ลูกค้าทำตาม แต่ส่วนไหนที่ลูกค้าไม่สามารถแก้ปัญหาตัวเองได้ ทางร้านก็จะเรียก Grab Lalamove หรือว่าขนส่งของบริษัทนะคะไปรับสินค้าที่บ้านลูกค้าเพื่อนำสินค้านั้นมาตรวจเช็คกับทางบริษัทอีกทีนึงว่าส่วนไหนที่ควรจะแก้ไขให้ลูกค้าได้บ้าง เมื่อหมดประกัน 1 ปีไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะสามารถทักมาสอบถามกับทางร้านได้เลยค่ะ ทางร้านก็จะมีการแนะนำที่ดีกับแก่ลูกค้า หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการอะไรหรือว่าต้องการซ่อมสินค้าค่ะ สามารถสอบถามมาเช่นกันทางร้านเราก็จะมีบริการอยู่ส่วนนี้ เพื่อให้ลูกค้าสบายใจมากที่สุดสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าอาจจะมีการวิดีโอคอลมาช่วงแรกว่าควรที่จะปรับเครื่องตรงไหนบ้าง แต่ว่าถ้าสมมุติลูกค้าไม่สามารถที่จะปรับเองลูกค้าสามารถส่งเครื่องมาทางร้านที่บริษัทจังหวัดสมุทรปราการได้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติลูกค้าไม่สะดวกที่จะส่งเครื่องมาลูกค้าสามารถสั่งซื้ออะไหล่กับทางร้านเราได้เลยค่ะ เรามีอะไหล่ที่ครบครัน ลูกค้าสามารถซื้อไปเพื่อแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ค่ะ ค่ะช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะคะ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ทาง Line @ULKA เพจ Facebook หรือว่าจะเป็น Shopee Lazada ได้เลยค่ะ ติดต่อมานะคะ